The Hidden Fortress หรือ Kakushi Toride no Sanakunin เป็นหนังคลาสสิกของ Akira Kurosawa ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้ Star Wars ในการสร้างตัวละคร ซี ทรี พี โอ และ อาร์ ทู ดี ทู เรื่องราวเริ่มต้นจากสองชาวนาจอมโลภและขี้ขลาดนามว่าทาเฮ และมาตาชิชิ ซึ่งหนีทหารฝ่ายศัตรูมาจากการถูกเกณฑ์ไปเป็นแรงงาน ทั้งคู่บังเอิญไปพบกับทองคำจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ในกองไม้ฟืน ด้วยความโลภพวกเขาจึงพยายามครอบครองมัน ระหว่างนั้นพวกเขาได้พบกับนายพลโรคุโรตะ มาคาเบะ ซามูไรผู้ซื่อสัตย์และหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่ปลอมตัวมา ซึ่งแท้จริงแล้วคือนายพลกำลังพาองค์หญิงยูกิฮิเมะทายาทของแคว้นอากิซึกิ ที่พ่ายแพ้สงคราม พร้อมด้วยสมบัติทองคำก้อนโตหนีไปยังดินแดนที่เป็นมิตร นายพลมาคาเบะใช้ทองคำเป็นเหยื่อล่อให้สองชาวนา ช่วยพวกเขาเดินทางฝ่าฟันดินแดนของศัตรูที่คอยลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลา โดยองค์หญิงและนายพลปลอมตัวเป็นคนขายฟืน โดยซ่อนทองไว้ในท่อนซุงที่แบกมา เรื่องราวถูกเล่าผ่านมุมมองของสองชาวนาที่น่าสมเพชและมักจะทะเลาะกันทำให้การผจญภัยที่อันตรายและเคร่งเครียดนี้ มีอารมณ์ขันและเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ จากการหลบหนี การต่อสู้ด้วยหอก และการผจญภัยในแดนศัตรู